ตาปาสาแม่
โดทงบุรีอีกแล้ว มากินข้าวร้านนี้ค่ะ ราคาถูก มีหลายไซส์มานั่งกินเป็นหน้าบาร์เขาก็คงเขินๆนะ
ไป
สั่งอะไรไปไม่รู้จำ
อากุ้งแบ่ง
อันนั้นอะไรคะ ไข่ปลา
หับบ้าเอาปะ
ไหนลองชิมสิ ชิมเม็ดหนึ่งสิ
เฮ้เดี๋ยวให้อากุ้งชิม
เราจะกินเร็วๆ เดี๋ยวโอ้โห อร่อยเปล่า
นะ
มีอะไร
มันเป็น
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ว่าเผ็ดๆแน่เลย ก็มีไก่เพิ่มโจสั่งมาอันนี้ทำไมคนไปคนมามันเป็นสีดำเลยอะเคอรี่
ของใคร ข้าวอะไรนะอ้อม
ร้อนนะ
เหมือนอุ้ยกลิ่นอ๋อกลิ่นงาดำ
เหมือนจะมีชีสนะอ้อม
อืม
เอามาต้นหัวบอกให้ว่าตามเวลาหน่อย
อุ้ยงาดำ เวลาอร่อยไหม
ใช้ช้อนปิดตัวมันยาก
เนี่ยข้าวอ่ะ
สามสี่ห้าหก
หมูข้าวแกงกะหรี่ใหญ่มากเลย
อืมเอาจานเอาจานไก่ออกเนี่ย
เนี่ยอันนี้หอมชีสมากเลยอร่อย
อ่ะ เอาไปกิน
นัวมาก
อืม
น่ากินเลย เอาไปแล้ว อร่อยไหมอูด้งซดน้ำด้วย
เพื่อวาซาบินะ เพื่อวาซาบินะ
กินเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนแบบกินบัวลอยน้ำขิงอะแต่มันจะเผ็ดเผ็ดอร่อยดีนะ แบบเผ็ดร้อน แล้วนี่ข้าวแกงกะหรี่แบ่งมา รสชาติก็เข้มข้นดี อร่อย ราเมงก็อร่อย เอ้ยอุด้งคือโลกกินหมดเลย หมดชามเลย ไม่เหลือ ร้านนี้ที่เรากินนาคาอั่ว เนี่ยมันจะอยู่หัวมุมเลย
อร่อย
เออ มันรสชาติมันเข้มข้นมากเลยทุกอย่างเลยอร่อย
ไม่ไม่เค็มไม่เค็มเลยนะไม่เค็มเลย
เออ เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับอีออนฟู้ดสไตล์แบบดีอะแต่ว่ารถเอ้ยที่นั่งก็จะเป็น feel แบบว่าบาร์บาร์อย่างเงี้ยหน่อย เดี๋ยวคนก็มา มีเด็กอยากกินชีสคอยอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้มาซื้ออีกร้านหนึ่ง มันจะอยู่ในซอยไม่ใช่ร้านเดียวกับเมื่อวาน ร้านนี้มันจะมีไข่มันเจียว มีชีสคอย มีโอเด้ง มีป๊อปคอร์น
นี่นี่นี่
มีไอติมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะเป็นอันเดียวกันแหละ เพราะว่าราคาเท่ากันหน้าตาเหมือนนี่ออกมาแล้ว ร้านนี้เห็นเห็นเลย ใช่ไหม Thank you ว้าว ใหญ่มาก เดี๋ยวหนูรับชีสคอยจากพี่เขาลูก เอาเวลาหยิบ thank you อ่ะเขาบอกว่า so hot be careful อ่ะเดินมานี่เราเพิ่งออกจากเตาเลยเนี่ยดูดีดิ ยาวมาก ยาว แผ่นมันดูใหญ่มากเลยนะ
ไอ้ไอ้นี่เราเคยกินแล้วนี่เมื่อก่อนอ่ะ
อ่ะ
มันเป็นเกลียวเลย
เออ หยิบเลย ร้อนปะโอ้โห ร้อนไหมเอามาหยิบ เอามาใจหยิบ
ร้อนเหมือนกันนะ ร้อนร้อน
อะไร อะไร
เออไปสามทุ่ม
เอา
ดีกัน
รสชาติมันจะแบบเค็มๆ มีแบบอะไรแปลก
รถจักรยาน
ๆ อุ้ยทำไมยังไม่เจอชีสอีกอะจะขึ้นชีสแล้วเนี่ย
ดึงเร็วดึงให้กุ้งดู ดึงชีสกัดกัด
ห่วงด้วยนะ
เปล่ากัดกัดให้ดู
เดี๋ยวเนี่ยชีสมาแล้ว
ดึงสูงแต่ว่าดึงให้
อ้าว
รอบหนึ่งละเราเดินข้างหลังที่คนเยอะ
<laughs> สุดแขน อันนี้มันจะอยู่ในซอย เอ่อ ที่เป็นราเมงมังกรอะมังราเมงยืนกินอะ เนี่ย ซอยนี้ก็คนคึกคักอยู่ ก็มีกาชาปองด้วย เทมปุระนี่น่าจะล่วงอยู่นะ มีคนยึดแล้วอะ อร่อยเนาะ อ๋อ แผ่นชิ้นเขาแบบหนาอยู่นะเนี่ยดูดิ อร่อย สี่ร้อยดูเขามามากินด้วย มามากินด้วย เอ้ย เดี๋ยวเหอะนะ เดินแบบนี่กี่โมงแล้ว สามทุ่มได้แล้วมั้ง
วายตัวใหญ่ตัวเล็ก
คนยังเยอะอยู่เลย
ลอง
นี่ขนาดวันจันทร์นะ ชินไซบาชิ ชินไซบาชิซูจิ
ครับ
คนเดินเข้ามาแล้ว ชินไซบาชิ
เจ็บ
จริงๆก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่ละซอย แต่ว่าร้านก็แตกต่างกันออกไป เนื้อนี้ถูกเหรอ วันนี้เรามากินซูชิสายพานกันนะคะ ร้านนี้แต่ไม่รู้ว่ามันคือร้านชื่อร้านอะไรนะป๊าป๊า
ไม่รู้ไง
ไม่รู้เนาะเออว่าชื่อร้านเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย
อ๋อตะกี้
แล้วแบบว่าเราสามารถสั่งในแท็บเล็ตได้หรือว่าจะหยิบตรงนี้ก็ได้
ตอนแรกรู้จำได้
แต่ด้วยความว่าเรานักท่องเที่ยวนะ เราแบบกลัวหยิบมาแล้วแบบราคาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ คือมันมีหลากหลายราคามากเนี่ย ให้ดูซูชิ แต่ว่าเราสามารถเลือกเนี่ยเป็น price selection ได้ เราก็จะสามารถเนี่ยเอา ร้อยเจ็ดสิบ เยนได้ถึง เจ็ดร้อย เยนเลยเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ เยน เนี่ยก็จะมี คือซูชิเยอะมาก แล้วร้านเขาจะแบบที่นั่งเยอะมาก มีประมาณสองชั้นนะ นี่ นั่งแบบนั่งกันเรียงหน้ากระดานนี้เลยมากันหกคน มีเป็นปลาไหล อันนี้ปลาหมึกชิ้นเขาใหญ่มาก ดูหนวด ดูหนวดปลาหมึก ใหญ่มากแล้วดูฉ่ำมาก เป็นไฟมาแบบร้อนๆเลยร้อนจี๋เลย
ขนมปังมาด้วย
อร่อยนะ ปลาหมึกนะคะ อร่อยดีชุบแป้งทอด แล้วก็เฟรนช์ฟรายก็ดี อันนี้มาละแซลมอนมาแล้วนี่เดี๋ยวเราจะมากินแซลมอนกัน แซลมอนอันนี้เป็นแบบอันถูก ชิ้นใหญ่มาก
คนเชียร์ยังเป็นใคร
ลองดู อืม อืม อร่อยนะ อืม อร่อยนะ แซลมอนอ่ะ มันมากเลย เดี๋ยวเรากุ้งบ้างเดี๋ยวเรากุ้งไหม
น้ำมันอร่อยไหม มันดูไม่ค่อยสวย
กุ้งไหม เอาไหม
<laughs>
อ่าแล้วโตเป็นสั่ง
สั่งไปละทำเป็นซูชิไป
ให้หยิบเอง อืม อร่อย มัน
เอาอันนี้แหละ
ชิ้นใหญ่ด้วย
พอละ เยอะละ
ชิ้นที่สองนะ มันใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก หนามาก
โอตาเตะเออใช่ป่ะโอตาเตะ
อืม อืม อร่อย
ไม่ไม่
ได้ไหมได้น้ำไหม
แต่อันนี้น่าจะ scallop นะใช่ไหม scallop
อืม
หอยหอย scallop
หอยเชลล์
scallop ก็หอยเชลล์หรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะหอย scallop ใช่หอยเชลล์ป่ะ
อร่อย อืม กุ้งเนี่ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าเมืองไทยมาก ลองกินนิดกัน แต่ที่นี่ไม่มีปูอัดนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะ ซูชิปูอัดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ อร่อยปะ ใช้ได้ไหมะ อืม มีอูด้งด้วย ชามแบบเล็กๆ ให้เด็กกินได้ อันนี้เป็นแบบกุ้งมายองเนส ต้องลอง
นี่นี่อันอันนั้นมาตัวอันนั้นไม่ไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยาก
อันนี้ยาก
โอ้โห
ลองย่างดู
โอ้
ย่างน่าจะอร่อยกว่า
ตายหาแล้ว อ่าดีอืม กุ้งหอมมาก กิวมาหอมมาก กุ้งอร่อยหอม อร่อย แต่ว่ากินอันเนี้ยไปคนเดียวเลย แล้วก็ซูชิประมาณหกคำ เออ แล้วก็อูด้ง เฮ้ย ของคนอื่น โอ้โห ไม่รู้เพราะว่าเรากินของกระจุกกระจิกมาตลอดทางเปล่า ปกติถ้าเมืองไทยแล้วกินคนเดียวต้องมีสิบคำ อันนี้หกคำคือแน่นมาก เพราะว่ามันใหญ่มาก ชิ้นหนึ่งใหญ่มากๆ เนี่ย เบลเลอร์เลย อิ่มมาก ใครที่แบบว่าอยากกินซูชิดีๆ ราคาถูกๆ ร้านนี้เลยดีมาก อร่อย แล้วก็โชยุแบบใกล้เคียงของเมืองไทยเลยอะไปกินอีกร้านหนึ่งอะรู้สึกโชยุมันไม่นัว มันไม่ มันไม่อร่อยวาซาบิก็ไม่ค่อยเผ็ด แต่ว่าร้านเนี้ยใช้ได้เลย แล้วดูปลาหมึก ปลาหมึกน่ากินมาก แต่ยัดไม่ลงแล้ว เนี่ยเธอดูแซลมอนเนี่ยตรงข้ามอะใหญ่มากอะแล้วดูกุ้ง กุ้งก็ใหญ่มาก เนี่ยกุ้งใหญ่มาก อร่อยด้วยหวาน ดีนะคะร้านนี้
รอใช่ไหม
น่ากินจัง
เดี๋ยวน้ำมันน้ำฟรีแล้ว ขอน้ำพอไหม
ลองดูโอ้โห
ฮะ
น้ำตาลแตกเลย น้ำตาลแตกเป็นแผ่นเลย
ไปกดแป๊บเดียว
อู้
เดินกด ร้อน เฮ้ยเอาน้ำเปล่าน้ำเปล่า
อืมโอ้โห
เฮ้ย เวลา
เป็นครีมเลย อืม
อร่อยไหมครับ เป็นไง
อืมอย่างเวอด
ฮะดีหรือไม่ดี
อย่างมีน้ำตาลแผ่นๆอย่างเงี้ย
ร้อนไหมเนี่ยโอ้โหไม่เย็นเจี๊ยบขนาดนี้ใส่ลืมแน่เลย
น้ำตาลข้างบนอร่อยมากเลย
อืมอ้อมเลยอร่อยจริงด้วย
โอ้ยอิ่มมาก
อืม
อร่อย มาจานนี้ไหม
อร่อยนะอันนี้อร่อยนะ
คัสตาร์ดคัสตาร์ดพุดดิ้งพุดดิ้ง
เออใช่คัสตาร์ด
เป็นครีมเลย ครีมหวานหวาน
ชิมกัน
อร่อย แต่มันไม่หวานมาก ป๊าจับลูกหน่อย อร่อย ถ้วยไม่เล็กนะคะ ถ้วยใหญ่อยู่
ฮะ
ทั้งหมด
โจ้ไก่เออไม่โจ้ไก่ก็ได้ไม่เป็นไรใส่อะไร
อะไรคะ
โจ้ไก่เยอะ
ไม่ได้น้ำร้อนไม่ได้ไม่ได้
เอามาเรียงให้ดี
อร่อย แป๊บเดียวหมด
ครับ
วิธีการ วิธีการเขาเรียกว่าอะไรนะ นับ วิธีการนับเหมือนซูชิโร่เลย เอาเครื่องมาติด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  เอาเครื่องมาแตะแตะแตะติดติด ที่นั่งเยอะมาก อันนี้ชั้นสอง น่าจะมีชั้นสามได้ปะ แต่เขาเปิดแค่สองชั้น ไปแล้วไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย อันนี้ชั้นล่างนะคะ หมดไปหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเยน อ่ะอันนี้ เอาเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่ของเรา นี่ร้านนี้นะคะ
ปลาที่กิน
นี่ค่ะ ร้านนี้ค่ะ มาจากไอ้ราเมงมังกรที่มันมีเนี่ยที่มันร้าน
เมื่อวานเมื่อวาน
เดินมาจากร้านราเมงร้านมังกรอันเนี้ยที่มีหัวมุมเนี่ย ก็เดินเข้ามา
โอ้ยเย็นอีกแล้ว
ร้านนี้ อร่อย